รัสเซียลุยยึดสามเมืองใหญ่โปรครอฟสาซิฟยาดะนิโปเปตอฟก่อนหนาวมา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ร้อนสงครามรัสเซียกับยูเครนท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนพัฒนามาถึงตอนนี้มันจะเข้าปีที่สามแล้วนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะถึงปีที่สามของสงครามยูเครนรัสเซียที่มันเริ่มขึ้นสถานการณ์ที่ดูเหมือนเริ่มต้นสงครามนั้นทุกอย่างของรัสเซียนั้นมีความได้เปรียบทางฝั่งของยูเครนหลายเท่านักในเรื่องของกำลังพลนั้นมีปริมาณมากกว่ากองกำลังของทางยูเครนมากกว่า ยี่สิบ เท่าขณะที่งบประมาณ ที่รัสเซียมีการใช้ในการทำสงครามตอนนี้นับถึงปัจจุบันงบประมาณที่ใช้ไปมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้าไปแล้วนะครับพูดถึงถ้าเป็นเงินไทยนับไม่ถูกเหมือนกัน มันจะมีเลขศูนย์กี่ตัว ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่แต่ก่อนนั้น ดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นมีแต้มต่อมีภาษีมากกว่า ยูเครนทุกอย่างเรียกได้ว่าจับไปทางไหนมองไปทางไหนดูเหมือนว่า รัสเซียนั้น จะมีความได้เปรียบทางฝั่งของยูเครนยูเครนนั้นช่วง ฤดูร้อนที่ผ่านมาตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภานะครับฤดูร้อนที่ผ่านมานั้นกลายเป็นฤดูร้อนซัมเมอร์ฮาลือโหดของยูเครนที่ต้องเผชิญกับการรุกรานกับทางฝั่งของรัสเซียที่หมายมั่นว่าจะยึดยูเครนให้ได้ในช่วงฤดูร้อนเพราะนั้นการถมกำลังเข้ามากำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นมันจึงมากมายมหาศาล แต่ประสิทธิภาพของกองทัพยูเครนนั้น มันกลายเป็นว่าต่อต้านการลุกดินแดนของ รัสเซียได้อย่างมากเพราะนั้นสถานการณ์มันก็เลยเปลี่ยนไปเมื่อเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบหก วันที่หกสิงหาคมที่ยูเครนนี่นะครับเปิดปฏิบัติการยึดเมืองเคิร์ดของสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งการยึดเมืองเคิร์ดได้เนี่ยครับมันก็เลยกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญอย่างมีนัยยะสำคัญของสงครามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งสำคัญก็คือการไปทำลายขวัญกำลังใจของกองทัพรัสเซียนี่แหละครับซึ่งกองทัพรัสเซียนั้นมีความเกรียงไกรทั้งเรื่องกำลังพลกำลังอาวุธ กองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือทุกส่วนมีความได้เปรียบยูเครนเพราะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ยูเครนสามารถยึดเมืองเคิร์ดได้เนี่ยนะครับขวัญกำลังใจของทหารรัสเซียดูเหมือนว่ามันจะหายไปพอสมควรขณะเดียวกัน ขวัญกำลังใจของทางฝั่งกองทัพยูเครนนั้นมันก็เพิ่มขึ้นมาอย่าง มากมายมหาศาลเหมือนกันจากการที่สามารถยึดปฏิบัติการเมืองเคิร์ดได้ท่านผู้ฟังครับ สถานะของประธานาธิบดีปูตินปัจจุบันนี่นะครับจากการที่แต่ก่อนนั้นเขาเคยควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างด้วยความมั่นคงด้วยความมั่นใจแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่เหตุการณ์ที่เคิร์ดนี่แหละครับปูตินนั้นยังตกตะลึงไม่หาย การเดินทางไปต่างประเทศการเดินทางไปเยี่ยมเยียน ชาติต่างๆล่าสุดก็คือการไป ร่วมรำลึกถึงวันครบรอบแปดสิบห้าปีในการที่กองกำลังโซเวียตและก็มองโกเลียนี่แหละครับหลุดจากการยึดครองของญี่ปุ่นที่ มองโกเลียเนี่ยครับครบรอบแปดสิบห้าปีการเดินทางไปครั้งนี้ของปูตินก็ดูเหมือน เป็นการเดินทางที่อาจจะไร้จุดมุ่งหมายนะครับเหมือนที่สถานการณ์ที่ผ่านๆมาที่ ในประเทศของเขาเองนั้นปูตินดูเหมือนว่าการประชุมที่เขาไปดำเนินการในแต่ละที่นั้นมันดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายเป็นการประชุมไปวันๆที่ดูเหมือนว่าอันตรายจากตัวเขาเองที่แต่ก่อนที่มันมีอำนาจมากมายมหาศาลนั้นมันดูเหมือนจะหลุดลอยมือจากเขาไปทุกที แต่ดูเหมือนว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งก็คืออาวุธนิวเคลียร์นี่แหละครับมันก็ยังอยู่ในกำมือเขาอยู่ในความครอบครองเขาและมันก็ยังกลายเป็นว่าอาวุธนิวเคลียร์นั้นจากแต่ก่อนที่เขาใช้เรื่องของนิวเคลียร์ใช้เส้นแดงนิวเคลียร์นี่แหละครับไปกดดันหรือว่าไปพูดในที่สาธารณะต่างๆพูดให้ทางฝั่งของชาตินาโตอเมริการวมถึงประเทศอื่นๆนั้นต้องอกสั่นขวัญแขวนในเรื่องเส้นแดงนิวเคลียร์ที่เขาได้กล่าวกล่าวขึ้นแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนั้นการใช้เรื่องอาวุธนิวเคลียร์ที่จะไปแบล็กเมล์ชาติต่างๆนั้นดูเหมือนมัน จะใช้ไม่ได้ผลมากขึ้นหลังจากที่เซเลนสกี้นี่นะครับก้าวข้ามเส้นแดงแล้วก็ประกาศให้ทั่วโลกเห็นว่าเส้นแดงของปูตินนั้นไม่มีอยู่จริง เส้นแดงของปูตินที่มีการก้าวกล่าวก้าวร้าวเอาไว้ว่าถ้าเผื่อมีใครข้ามเข้ามา อาวุธนิวเคลียร์ของเขาเนี่ยแหละครับก็จะไปจัดการแต่ดูเหมือนว่าที่เคิร์ดเนี่ยแหละครับจะไม่มีปฏิบัติการขนาดใหญ่ทั้งการใช้เรื่องของอาวุธ จาก ขีปนาวุธระเบิดทางอากาศต่างๆที่ไม่มีเข้ามาในภูมิภาคเคิร์ดนะครับอาจจะเป็นดินแดนของรัสเซียเองเพราะฉะนั้นรัสเซียก็เลยไม่กล้าโจมตีดินแดนของรัสเซียเองเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุคลิกที่อาจสะท้อนถึงผลกระทบทางจิตวิทยาที่มันสั่งสมจากการสูญเสียสงครามอันที่มันยาวนานนี่แหละครับมันเลยทำให้ปูตินดูเหมือนปัจจุบันนั้นเขวๆไปนะครับดูเหมือนขาดความมั่นใจไปพอสมควรการประชุมแต่ละทีนั้นปูตินก็จะใช้มือข้างหนึ่งนี่แหละครับ จับกุมโต๊ะเอาไว้แน่นนะครับเพื่อ ต้องการที่จะให้สถานภาพของตัวเองนั้นมันมั่นคงโดยการสื่อสารผ่านโต๊ะนี่แหละครับเพราะนั้นสถานการณ์ที่ดูเหมือนปูตินตอนนี้มันก็จะเข้าขั้นที่ตัวเขาเองนั้น ก็มีการพิจารณาอย่างหนักว่ามันจะไปต่อยังไงท่านผู้ฟังครับสถานการณ์หนึ่งที่ดูเหมือนว่าปูตินนั้นต้องการที่จะยึดครองภูมิภาคแห่งนี้ให้ได้นั่นก็คือสถานการณ์ที่ โปรคอฟทางด้านแคว้นโดเนตนี่แหละครับโดเนตถือว่าเป็นเมืองเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของรัสเซียที่มีการผนวกผนวกรวมเป็นดินแดนของรัสเซียรวมสี่แคว้นที่อยู่ในภาคนี้โดเนตเป็นเพียงแคว้นแคว้นเดียวที่ดูเหมือนว่าการยึดของพื้นที่นั้นมันจะมีมากที่สุดเพราะนั้น เป้าหมายที่โปรครอฟนี่แหละครับถ้าเผื่อ รัสเซียสามารถยึดดินแดนโปรคอฟได้มันก็จะกลายเป็นเป้าหมายที่จะไปเปิดประตูดินแดนของโดเนตให้ไปสู่เมืองอื่นๆได้มันก็จะทำการให้ทำให้การขยายพื้นที่ในการยึดดินแดน โดเนตนั้นมันเพิ่มขึ้นท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเกมสำหรับการชิงไหวชิงพริบครั้งใหญ่ที่รัสเซียตอนนี้ตั้งเป้าหมายที่จะยึดเมืองโปรครอฟเมืองซาซิฟยา เพื่อเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคดานิโปเปตอฟซึ่งเป้าหมายนี้นะครับ ปูตินนั้นคาดหวังไว้ว่ามันจะสำเร็จในปี สองพันห้าสิบหก ซึ่งถ้าเผื่อเป้าหมายนี่มันสำเร็จนะครับมันก็จะทำให้ สถานการณ์ สู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่นะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปสถานการณ์ที่ ดูเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างแย่งชิงความได้เปรียบก่อนเดือนพฤศจิกายนซึ่งเมื่อสภาพอากาศหนาวเย็นมันมาถึงเนี่ย ความเปียกชื้นหรือว่าความหนาวเย็นนี่นะครับมันก็จะทำให้ปฏิบัติการภาคพื้นดินนั้นมันช้าลงไปเพราะนั้น สถานการณ์ที่ยูเครนยังรุกในภูมิภาคเคิร์ดรัสเซียก็เพิ่มแรงกดดันในการ บุกยึดเมืองโปคอฟนี่แหละครับและก็ซาซิบยามันก็เลยเป็นกลายเป็นสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายนั้นต่างชิงไหวชิงพริบในการยึดในภูมิภาคที่ตัวเองนั้นชิงความได้เปรียบ ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าเผื่อว่าหากหากว่ารัสเซียเนี่ยนะครับสามารถบรรลุเป้าหมายในการที่จะยึดโปรคอฟซาซิบยา เป้าหมายต่อไปของเขาก็คือการเพิ่มเติมในการยึดภูมิภาค ต่อไปนั่นก็คือดานิโปเปตอฟภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรัสเซียนั้น ต้องการที่จะทำให้เป้าหมายที่มันสำเร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มันก็จะทำให้ มันทำงานได้ง่ายขึ้นฟังครับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับยูเครนนั้นกำลังขยายแนวรุกไปยังภูมิภาคเคิร์ดโดยเคลื่อนตัวไปด้านข้างอย่างสมเหตุสมผลนะครับไม่บุกไม่บุกไปข้างหน้ามากไปยึดดินแดนด้านข้างให้มากที่สุดนะครับโดยรักษาแนวด้านข้างเนี่ยให้สั้นนะครับเพื่อเปิดเส้นทางหลบหนีกลับเข้าสู่ยูเครนได้กรณีที่มีการเพลี่ยงพล้ำ กองทหารยูเครนปัจจุบันนี้นะครับปฏิบัติการ ในแนว ระดมยิงตามแนวชายแดนติดกับภูมิภาคอย่างไบรอันเคิร์ดหรือว่าเบลโกรอดนะครับของรัสเซียเพื่อเป็นการข่มขวัญรัสเซียและก็ประชาชนของรัสเซียด้วยสำหรับสมรภูมิในตะวันออกนี่นะครับยูเครนนั้นก็ไม่ได้เปิดเผยจำนวนของกองพลที่ตนนั้นกำลังระดมพลเข้าไปเพื่อโจมตีคูซิน่านะครับแต่เตือนว่านะครับอุปกรณ์ที่ดีที่สุดและก็เครื่องบินรบที่มีประสบการณ์นั้นถูกส่งเข้าไปในบริเวณแถบนี้มากขึ้นนะครับเพื่อบังคับให้รัสเซียนั้นถอนกำลังออกจากโปรคอฟและก็ซาซิบยาแต่ดูเหมือนนะครับรัสเซียนั้นจะทำกับตรงข้ามกับที่ทางฝั่งของยูเครนต้องการ ในความเป็นจริงนั้นรัสเซียตอนนี้นะครับตอบโต้ด้วยการคว้าโอกาสและก็เพิ่มกำลังเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่าในการที่จะยึดเมืองโปรคอฟรวมถึงเมืองซาซิบยา ในเขตดอนบาสด้วยนะครับเพื่อปกป้องภูมิภาคเคิร์ดจากการที่ รัสเซียกำลังส่งกองหนุนที่เตรียมไว้ไม่ดีเนี่ยครับ อย่างเช่นชาวเชเชนที่ดูเหมือนว่าไม่ต้องการที่จะรบมากเท่าไหร่หรือไม่ก็กองกำลังจากคาลินินกราดตามแนวแถบทะเลบอลติกรวมถึงนาวิกโยธินจากไครเมียนะครับกองกำลังจากวอฟชานหรือแม้แต่ทหารรับจ้างจากบูกินาฟาโซเนี่ยนะครับการมาถึงของหน่วยงานใหม่ๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับทำให้การสู้รบของชาวยูเครนนั้นรุนแรงมากขึ้นแต่ก็ยังคงต้องดูกันว่าการตอบสนองที่ช้าของรัสเซียเนี่ยนะครับมันจะมีประสิทธิผลภาพเพิ่มขึ้นมากมายอย่างไรมันเห็นผลสัมฤทธิ์มากขึ้นหรือเปล่าจากการที่ดูเหมือนว่า รัสเซียตอนนี้ก็ระดำระดมพลมากมายจากหลายๆพื้นที่นี่แหละครับเพื่อที่จะมาผลักดันกองกำลังยูเครนออกจากภูมิภาคเคิร์ดด้วยแต่ผู้ฟังครับสถานการณ์ในปัจจุบันดูเหมือนว่าปูตินนั้นจะให้ความสนใจเหตุการณ์ที่มันเกิดที่เคิร์ดเนี่ยแหละครับน้อยกว่ากองกำลังของเขานั้นจะบุกยึดโปครอฟมากกว่าจากการที่เขานั้นทุ่มกำลังมากมายเข้าไปในภูมิภาคนี้และก็ยังในเรื่องของการเสริมกำลังเข้าไปใน ภูมิภาคเคิร์ดนั้นดูเหมือนมันจะได้รับความสนใจจากปูตินนั้นน้อยลงจุดยืนของรัสเซียตอนนี้ก็คือการพยายามที่จะคงความได้เปรียบนะครับนะครับ ในภูมิภาคโปรครอฟนี่แหละครับยูเครนหวังว่าการบุกเคิร์ดนั้นจะเพิ่มแรงกดดันทางการเมืองต่อผู้นำปูตินเนื่องจากว่าราคาของการทำสงครามเชิงรุกที่มันยืดเยื้อของเขานั้นปรากฏชัดเจนมากขึ้นจากการที่ประชาชนนั้นมีการต่อต้านของปูตินมากขึ้นในเรื่องที่ประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้นี่นะครับในชายแดนนั้นมันได้รับความเดือดร้อนจากการที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่ของตัวเองนะครับในขณะเดียวกันเซเลนสกี้กับผู้นำสูงสุดทางด้านการทหารก็คืออเล็กซานเดอร์ซิสกี้เนี่ยครับ อาจจะพบว่าตนเองนั้นก็อาจจะตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลเหมือนกันหากว่าโปรคอฟและก็ซาชิปย่านั้นถูกทางฝั่งของรัสเซียยึดไป สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับตามรายงานของฟอบนี่แหละครับยูเครนได้มีการส่งกองกำลังพลคาราดักนะครับซึ่งเป็นหน่วยรุกสำคัญอย่างเร่งด่วนเพื่อเสริมกำลังป้องกัน บริเวณเมืองโปรครอฟนี่แหละครับซึ่งเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์สำคัญทางด้านตะวันออกหน่วยพลคาราด็อกนี่แหละครับเป็นกองพลทหารสำคัญที่อยู่ทางฝั่งด้านทิศใต้ของยูเครนก็คืออยู่ที่เมืองซาโปริเซียการถอนกำลังทหาร กองพลคาราเด็กที่มาช่วยเสริมกำลังของ ภูมิภาคโปรครอฟนี่แหละครับมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่า เซเลนสกี้นั้นยังให้ความสำคัญในภูมิภาคนี้และก็ใช้กองกำลังทหารที่อยู่ทางด้านใต้นะครับอาจจะยังไม่มีสถานการณ์ที่มันน่าวิตกกังวลมากนักมาช่วยเสริมกำลังทางภาคโปรครอฟขณะเดียวกันกองกำลังสำรองที่มีมากมายนั้น เซเลนสกี้ก็มีไม่ได้มีการนำกำลังที่เขามีอยู่นั้นมา ที่ภูมิภาคโปรครอฟนั้นแสดงให้เห็นนะครับว่าเซเลนสกี้นั้นก็อาจจะมีเป้าหมายสำคัญในการที่จะกุมบริเวณภูมิภาคเคิร์ดนี่แหละครับไว้ในความครอบครองไว้ในความดูแล ท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นี่นะครับยูเครนนั้นยังคงมุ่งเน้นในการยึดภูมิภาคเคิร์ดนี่นะครับไว้ในกำมือเพื่อการเจรจาต่อรองอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในโอกาสข้างหน้าซึ่งมันก็ยังดีกว่าที่ไม่สามารถจับต้องอะไรได้เลยจากการเหตุการณ์ที่ เขาบุกยึดภูมิภาคเคิร์ดร่วมเดือนกว่าที่ผ่านมาซึ่ง สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นมันก็อาจเสี่ยงที่ก็อาจจะต้องสูญเสียโปรครอฟไปแต่ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้ตอนนี้นั้นพร้อมที่จะเสี่ยงในเรื่องของการที่ เขายึดภูมิภาคเคิร์ดไว้และก็โปรครอฟนั้นก็ยังอยู่ในความครอบครองของเขาอยู่ในปัจจุบันแต่เขาเขาก็พร้อมจะเสี่ยง ขณะที่สถานการณ์ของทางฝั่งปูตินนั้นดูเหมือนว่าการยึดโปรครอฟนี่แหละครับเพื่อความก้าวหน้าในการยึดโดเนตให้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าโดเนตนั้นถือว่าเป็นภูมิภาคเดียวในปัจจุบันที่ความคืบหน้าในการรุกดินแดนยึดดินแดนนั้นมีความก้าวหน้ามากที่สุดซึ่งการยึดดินแดน ภูมิภาค โดเนตนี่นะครับโดยเฉพาะโปรคอฟถ้าเผื่อยึดได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สถานการณ์ของเขานั้นสามารถยึดไปดินแดนอื่นๆได้มากขึ้นการที่เขาต้องการมุ่งเน้นยึดดินแดนโดเนตให้มันได้มากเลยนะครับก็เพื่อสะท้อนให้เห็นนะครับว่าสองปีกว่าที่ผ่านมานั้น การที่เขายึดพื้นที่ได้จำนวนที่มันเล็กน้อยในสี่แคว้นนี่นะครับ โดเนตมันอาจจะเป็นกลายเป็นภูมิภาคเดียวที่เขาสามารถยึดครองได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปูตินตอนนี้เนี่ยครับอาจจะมุ่งหวังในเรื่องของความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่ภูมิภาคเคิร์ดเนี่ยนะครับเพื่อทำให้เขานั้น บรรลุเป้าหมายบางอย่างในเรื่องของการระดมพลซึ่งการระดมพลการเกณฑ์ทหารของรัสเซียนั้นดูเหมือนว่า จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันที่กองกำลังของรัสเซียนั้นมันเพลี่ยงพล้ำขาดแคลนกำลังพลอย่างหนักเพราะนั้นสถานการณ์ที่เคิร์ดนี่แหละครับที่ความเดือดร้อนของประชาชนนี่แหละครับอาจจะอาจจะทำให้เขานั้นเปิดทางในการที่เขาจะระดมพลครั้งใหม่ในเรื่องของการเกณฑ์ทหารครั้งใหม่เพื่อที่จะมาใช้สงครามต่อไปในอนาคตข้างหน้า รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ